โอ้ ໝາກຖົ່ວຂ້ອຍຫັກນີ້ນີ້
เออ โอ้ ได้เด็ดออกแล้วสินะ
อ่อนโพดนี่นี่ ຍັງຄືຫັກວະ
โอ้ มื้อนี้เฮาเตรียมสุดมาเฮาสิไปหาสวนผักน้องสาวเพิ่นเด้อสบายดีสบายดี เดี๋ยวนี้เฮาก็อยู่
ຖົ່ວກຳລັງເປັນໝາກນີ້ເຫັນບໍ່
แม่นแหละแม่นแหละ
ນີ້ ໝາກຖົ່ວພັນນີ້ບໍ່ອອກດອກເປັนหมากโลดเด้
โอ้ เป็นหมากโลด โอเค
ນີ້ເຈົ້າກໍເຫັນບໍ່ນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນດອກມັນ ຄືເຫັນບໍ່ອອກໝາກໂລດວະ ຫຼືວ່າມັນເປັນນຳມັນດອກຂຽວບໍ່ເນາະ
นี่อันนี้เป็นหยังนี่ อันนี้มีหยังนี่
เนาะ
เออก็จะเป็นอยู่
นี่ดอกมันน่ะ
แม่นแหละ
นี่ดิมันหักบ่ดอกแดง
เอ้ย นี่มาเบิ่งสวน
มันอยู่หลังบ้านพุ่น
โอเค
เดี๋ยวจังหน่อยไปฮอดหลังบ้านให้เบิ่ง
โอเค สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ข่อยแน่
สบายดีสบายดี
เดี๋ยวนี้กำลังหดผัก
หดผัก
หดดอกไม้ โอ้
ดอกไม้แห้ว มื้อเช้านี้บ่ได้หดนี่
เบิ่งดอกไม้
แห้วละต้น
ดอกไม้บ้านเพิ่น มีดอกงามๆ เอ๊ะดอกเขาเจ้าฮ้องดอกดาวเฮืองบ่ แม่นหยังนี่
เออ
ดอกขาวๆ ดอกสีโพๆ นี่แม่นหยังนี่ โอ้ งาม บ่ฮู้ชื่อดอกไม้นำเพิ่นเด้อนี่
ไอ้อุ่นไอ้อุ่นไอ้อุ่น
ฮะ
อันนี้ดอกนี่เขาเอิ้นว่าดอกอิหยังก็
ใช่
ดอกกล้วยแห้งว่ะอิหยังก็
บ่ฮู้นำเด้อนี่
นี่นะนี่นะ
แม่นบ่
ภาษาจีนนะ อันนี้เขาเจ้าไปต้มกินเป็นน้ำชาแก้เบาหวานว่าซั่นนี่
โอ้ ไผฮู้ก็ทักมาบอกได้เด้อ
แล้วเขาว่าข่อยสิเอาไปต้มกินแล้วให้มันแห้งจักหน่อยว่าซั่น
แม่นแท้บ่
ข้อยละเด็ดถิ่มเบิด
เออ
เพราะว่าอันข่อยไปอันส่งสการเอื้อยแดงลาวโซข่อยเขาว่าบ้านข่อยก็มีเขาว่า
โอ้
แล้วว่าลาวซื้ออยู่เฮียนร้อยนะ
อือฮะ
เออ อยู่เฮียนร้อยหั่นนะ เขาเจ้าอันเอามาต้มกินแล้วว่าเบาหวานแล้วลงว่าซั่น
ว่า โอ้ ดีดี
บอก FC แน่ว่าอันนี้นี่มันดีสำหรับเบาหวานนะ
แม่นบ่
นี่
ไผฮู้ก็บอกเลยเด้อ
เออ
บอก FC คันไผฮู้ก็ทักมาบอกเลย
เออ บอกเลย เออ ของดีนะ
อันนี้แม่น
หวานส้น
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 ต้นมะเขือ
บ่แม่นต้นมะเขือได้นี่
บ่แม่นว่ะ
ต้นดอกไม้
โอ้
ดอกไม้อันซื้อออนไลน์มาจากอันเมืองจีน
โอ้
บ่ฮู้ว่าดอก
มาได้ไกล
อโลบ่ เด้นี่นะ เอิ้นดอกอโลบ่ ว่าดอกมันเป็นคือจังดอกอโลก็เลยเว้าเอาเอง
อันนี้น้ำยังใส่น้ำบาดาลอยู่ตัว
น้ำนี่ บ้านน้ำบาดาลน้ำหดผัก แต่ว่าน้ำใช้พวกข่อ้ยใช้น้ำซีดี
ໂอ ແມ່ນແມ່ນແມ່ນໂອ ເຄ
ใช้ในเฮือนนะเออ
ແມ່ນໂອ ເຄ ໂອ້ດີເລີຍ
เพราะว่า
ມີ option ให้
คันเฮาเอาน้ำอัน ซีดีใส่น่ะมันแพงเด้
อันนี้เขาจ่ายค่าไฟ
อันนี้เฮารู้ทางใส่แล้วนี่นะ
แม่นแม่นแม่น
เออมันถูก เฮาขุดเองเด้
เออ
เฮาเสียหลายแต่ที่แรกบัดอันเลเดอร์มาเฮาก็บ่ได้เสียเสียแต่ค่าไฟเท่านั้น ค่าปั่นน้ำขึ้นมาเท่านั้น
นี่นี่นี่สัวสิได้อยู่บ้านหลังนี้นะ แต่กี้อยู่ร้านบ้านโมบโฮมนั่นได้หั่น
โอ้ยบ่โฮมตัวอยู่นำกันอยู่นำพุ่น
จักน้องเอื้อยอยู่นำกันหลังนั้น
หกคน
หกหกน้องเอื้อย
เขาน้องเอื้อยพากันอยู่นำกัน
เออ สัวสิได้หลายปีแล้วเนาะอยู่บ้านหลังนั้น
เออก็หลายแล้วเนาะกันพากันแอน แต่งงานแล้วก็พากัน แยกกันอยู่บัดนั้น
เออ
ไผก็ ซื้อบ้านซื้อเรือนปลูกบ้านปลูกเรือนเอง
อยู่แถวนี้เนาะ
เนาะ
มันใครเนาะอยู่ใกล้ๆกัน
เออ
ต้นไม้ หลังบ้าน เออบ่เออ
ก็หาเก็บได้5 ดอน
5 ดอนอ๋ออันนี้สวนอีกสวนเจ้าพระเจ้าอีกเจ้าหนึ่งเด้อแถวนี้
บักเล่นแล้วสิเก็บบักเล่นอีกเด้เนี่ยเก็บบักเล่นไปขาย
โอ้มักลิ้นขาย
อ่าฮะ
สำนี้เพิ่นได้5 ดอนมักทั่ว
เออ 5 ดอนเด้อพวกเจ้าผู้ใดอยากได้ออเดอร์มาเลย
โทรศัพท์
817
โอเค
583 0136อยากได้บักเลนสมบักเสียนก็มีได้เด้อพายเอาผักเสียนไหม
ใช่ใช่ใช่โอ
เด้ผัก้เสียนให้เรียกอะไรในตู้เย็นสมพอดี
โอ้ แม่นแม่นแม่นกะ
เด้ผักเสียนน่ะกำลังมาสิเก็บนี่นะ
โอ้มามามาเอามาเก็บเด้อสมบักเซียนกลับละ
ย่า เสียนสมบักเสียนกับละ10บอกเขาเจ้าโลด
กลับละ 10 ดอลเด้อเถอะทักมา
มีอยู่มีหกกับเดี๋ยวนี้นะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาเลย
โอ้ดีดีดี
แล้วก็มีบักเขือเด้
บักเขือเขืออีก
อย่า แล้วเจ้าขายบักพริกให้ข่อยพร้อมเด้อ
เด้อได้ได้
นี่นี่บักพริกข่อยมันยังบ่แดงแต่ว่าคันอยากได้ขาวสิเก็บให้
อันนี้บ่แม่นแนวกินได้ตินี่
อันนี้กินได้ตัวแต่ว่าอันน่ะแก่แล้วมันตอนอ่อนกินได้
แม่น โอ้มันต้นหยังนี่
จังว่าต้นหยัง
คือต้นบักทั่วนี่ล่ะ
เอออย่า
หมากมันคือบักทั่วนี่
เจ้าเสียบ่นี่5 ดอนถ้าเจ้าสิเอาก็สิให้เจ้าเลยนี่
ไปซื้อน้ำสมเพชละ
เออโอเคเขาจะไปขายอยู่เยี่ยมหมู่ข่อยโรงงาน
มีหยังแหน่นี่มาบอกสวนให้แหน่
อ้าวก็มีบักเล่นนี่เด้
ใช่ใช่ใช่หมักเลนเอาเริ่มเริ่มดิเริ่มนี่เริ่มนี่เริ่มนี่เริ่มอันนี้มะเขือเขือดิ
บักเล่นมันก็ใกล้สิตายหมดแล้วล่ะเพราะมันฮ้อนหลาย เออบักเขือน้อย
มะเขือ
รุ่นห้ามนะ
รุ่นนี้ก็ขายกันแม่นบ่
ขายถุงละ5นะ
ถุงละ5ถุง10ล็อกเนาะ
อย่าสิบอกกลาง
อืม
ก็บ่น้อยบ่เป็นแซนด์วิช
อันนี้ก็
ใหญ่กว่าแซนด์วิช
สวนผักบุ้ง
นี่อยากผักบุ้งก็ยังบ่ได้ใหญ่เทื่อ พุ่นกำลังจะงาม
อันนี้ฟากนี่มัน สวนหมักอื้อบ่หมักหยังนี่
เออ บักแตงบักแตงบักแตงอันขี้ไก่นี่เด้อันนี้มันบักแตงอันนั้นแตงไห้
ຂາຍຄືກັນບໍ່
ບັກແຕງໃຫ້ເອົາໄວ້ຂາຍຕອນສຸກຫັ້ນເດ້ ມັນເປັນໜ່ວຍຈັ່ງຊີ້ ໜ່ວຍຫຼາຍໆຫັ້ນເດ້
ໂອ້ ໜ່ວຍຫຼາຍເນາະ
ເດ້ ໜ່ວຍຫຼາຍໆນີ້
ໜ່ວຍໃຫຍ່ບໍ່
ບໍ່ ບໍ່ໃຫຍ່
ສ່ຳນີ້ກິນໄດ້ແລ້ວບໍ່
ກິນໄດ້ຢູ່ ຕຳເອົາ ມັນຫາກບໍ່ສຸກ
ໂອ້ ອັນນີ້
ແລ້ວກໍປ່າບັກແຕງແຖວນັ້ນ
ອັນນີ້
ຂ້າງໝາກຖົ່ວ
ຂ້າງໝາກຖົ່ວ
ແລ້ວປົ່ນໝາກ ປູກໝາກພິກ
ໂອ້ ໝາກພິກໃກ້ຊິໄດ້ເລີຍນີ້
ເອີ ມັນດິບ ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ແດງເທື່ອ ຍ່າງໄປລະມຸນບັກປ່າບັກເລ່ນຄົນແຖວນັ້ນ
ໂອ້ ໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດ ໝາກເຜັດກັບອັນນ່າ ໝາກຖົ່ວຢູ່ນຳກັນ
ປູກນຳກັນ ລວມມິດ
ງາມ ງາມ ງາມ. ອັນນີ້ກໍອີກສວນຢູ່ຫຼັງບ້ານເພິ່ນ ແລ້ວກໍອັນນີ້ກໍອີກຟາກນີ້ກໍແມ່ນມະເຂືອ ມະເຂືອ ເຂືອ. ເບິ່ງສວນ ສວນຫຼັງບ້ານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງເປັນເດີ ໃຜຢາກໄດ້ກໍອໍເດີມາໄດ້ເລີຍ. นี่ครับ ອີກຝັ່ງນີ້ກໍ ໂອ້ ຜັກຢູ່ໃນຄຸ ໃນກະຖາງ ຄືໃນຄຸເດ້. ອີກຝັ່ງນີ້ກໍ ໂອ້ ຜັກຫຼາຍຊະນິດເດ້ນີ້. ອັນນີ້ຜັກຫຍັງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນເດີ ເຈົ້າຂອງວ່າເພິ່ນເຂົ້າໄປໃນບ້ານລະ. ໂອ້ ເຂືອສູງດີເດີ ເຂືອອັນນ່າ ຂ້າງຂອງເພິ່ນນີ້. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍສວນອັນນ່າ ຜັກສ້ຽນອີກ. ໃຊ່ໂທໄປຖາມແມ່ບ້ານແລ້ວ ສາວຜັກສ້ຽນບໍ່ນີ້. ໂອເຄ ໂອເຄ.
นี่ก็ หมักถั่วอีกเด้นี่แถวนี้ โอ้ไผ่กะเพรา ว้าวว้าว โอ้มีตั๊กแตนเริ่มมีตั๊กแตนเข้ามาแล้ว นี่เมื่อนาเสียภาว่าการตั๊กแตนเด้อ เซ่จับได้บ่นี่ตั๊กแตน ตั๊กแตนอยู่โอ้ดีดไปละ กะเพรากะเพราโอ้เมื่อหน้าใส่มาซื้อกะเพราน้ำเพิ่น นี่ หมักแพร่ ต้นนึงมีต้นหนึ่งหมักแพร่ โอเค ว้าว อันนี้ก็สวน หลังบ้านเพิ่นเนาะนี่หลังบ้านเพิ่น
ได้สวนผักเทียนมีหกกับใครอยากได้
โอเค
ติดต่อมาเลย ก็หาเป็นแผนคาดเมื่อวานนี้
อ่า
พที่ศพ
สิบอกเจ้า
กับละ10
แม่นแบบ
อย่า
ใครอยากได้ตัวเด้อ10 พุ่นน่ะ
อย่า มาเด้อ ก็ขั้นเมื่อวานนี้เป็นละมื้อนี้
กลับไงพุ่นน่ะ อันนั้นยังพบกับ
เออมีหกกับ
ใครมาเอาทันก็ทันเด้อบ่ทันแล้วก็
เออท่านกระทาน <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ตู้เย็นเด้อใครอยากได้ก็ติดต่อมาเออ
เบิดเลยได้ท่าได้รอท่าอีก แม่นๆโทรหาน้อยเด้อ
เออ
โอเคขอบใจ โอเค โอเคพี่น้อง เราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนหลังบ้าน ก่อนเพิ่นสิได้บ้านหลังนี้ แต่กี้เพิ่นก็มาอยู่โมบโฮม ห้าหกน้องเอื้อยเลย ห้าหกน้องเอื้อยอยู่บ้านหลังนี้ อดทนสู้นำกัน ห้าหกน้องเอื้อย อันนี้ก็ บ้านหลังนี้อีก กับน้องเอื้อยกัน นะคือพาไปเบิ่งหลังบ้านคนนี้ ว่ามีหยังเด่นเนาะหลังบ้านคนนี้ ก็เจ้าว่าน่ะ เซียน นั่นน่ะก็เจ้าเซียนปลูกผักเด้อ น้องเอื้อยเจ้า อันนี้โอ้มัน ต้นมะเขือ อยู่ในกระถาง จะได้ขายเลยเด้อมะเขือนี่ล่ะ จังน้อยก็ได้เด็ดขายแล้วนี่ โอ้ มะเขือมีหลายยี่ห้อด้วยนี่ นี่ โอ้มะอึ ເອົາ ອັນນີ້ກໍຕົ້ນໝາກແພ ໃກ້ຊິໄດ້ມາເກັບແຖວນີ້ແລ້ວ ໂອ້ ຫຼາຍເວີຍ ຫຼາຍຕົ້ນແຖວນີ້ ອັນນີ້ດິນອ້ອມໆບ້ານເພິ່ນ ອັນນີ້ກໍ ນີ້ກໍ ໂອ້ ສວນ ເຮັດສວນ ຕາມ່ວນເນາະ ເຮັດສວນເນາະ ຍາມຄ່ຳຍາມແລງ
ຖ່າຍຫຍັງລະ?
ຖ່າຍວິດີໂອ <laughs> ປູກຕົ້ນຫຍັງນີ້ນະ?
ໂອ້ຍ ບັກແຕງມັນຊິບໍ່ຂຶ້ນປານນີ້.
ໂອ້
ບ້ານກໍຮົກບໍ່ຮົກ.
ນີ້ລະ ທຳມະຊາດບ້ານເຮົາ ແບບບ້ານໆເຮົາ.
ປູກຢູ່ປູກກິນນີ້ແຫຼະ. ໃສ່ກໍໄດ້.
ໂອເຄ ຫຼັງບ້ານ ຈຸທາງປູກຜັກປູກໝີ່ພຸ້ນລະ ເສັ້ນບ້ານເພິ່ນກະສຸດໆພຸ້ນລະ. ອັນນີ້ກະຕົ້ນໝາກແພ ໂອ້ ສ່ຳຊິກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວນີ້ ໂອ້ 7 ໂມງ 50 ຕົ້ນໝາກແພສາມຕົ້ນ ສີ່ຕົ້ນຢູ່ບ້ານເພິ່ນ. ອັນນີ້ກໍສວນນານບັກຖົ່ວເພິ່ນ. ນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ ສວນບ້ານຫຼັງນີ້ກໍປະມານນີ້ເດີ. ອັນນີ້ບັກ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ສົ້ມຜັກສ້ຽນ ນານສົ້ມຜັກສ້ຽນພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ບັກງາມໆ. ອາດຈະໄດ້ກິນ ອໍເດີສົ້ມຜັກສ້ຽນອີກແລ້ວ ເຖິງເວລາແລ້ວ ອໍເດີມາແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ເປັນແບບສົ້ມຜັກສ້ຽນ ອໍເດີມາໂລດເນາະ. ບ້ານສອງສາມຫຼັງນີ້ເຂົາເຈົ້າມີໃຫ້ ແຕ່ລະປີມາເອົານຳເພິ່ນນີ້ລະ ສົ້ມຜັກສ້ຽນ. ອັນນີ້ໝາກກະທັນນ້ອຍ. ງານສົ້ມຜັກສ້ຽນ.
ມັນໜ້ອຍໆ ໜ້ອຍໆໜຶ່ງອອກດອກແລ້ວ ເຈົ້າກໍອອກດອກເລີຍເປັນໝາກ. ຕົວ ເຈົ້າກໍບໍ່ຕັດຖິ້ມງ່ານີ້ ເອົາໄວ້ເຮົາຫຍັງ?
ບໍ່ຮູ້ເດ້
ເນາະ ບັກບວບມັນຊິຂຶ້ນໄປຫາມັນຫັ້ນນະ.
กะสิมันสิไปเก็บยากแล้วมันขึ้นไป
บักบวบ ขึ้นกระยามัน
เห็นบ่เห็นบ่เขามัน
อากาศอย่างนี้ก็ดีดี
เรือขึ้น
เออพอดีละอากาศข้างนอก
บ่ร้อนมีลม มันบ่ลม
นี่เขากับเก็บผักเสียน
มันลม
น้ำคือบ่มานี่นะ
กาบ่าฮะ
น้ำเป็นอีหยังข่อยหดผักอยู่ดีก็หด
ย่างไปเบิ่งดู บ่ได้อาบน้ำบ่ได้ตายเด้ฮ้อนอีก
จ้ะ อ๋อข่อยมีน้ำซีรีส์แล้วเขาบ่ได้สนดอก
โอ้ขอยสิแลไปอาบบ้านเจ้าแล้วน้ำซี
มาโลด
<laughs>
<laughs> พออีหน้าก็บ่ต่อจักทีนี่ขอสิคุ้มเราต่อกัน
แล้วถ่ายอิหยังล่ะ
จักเราบีซี่ในการเฮาวันเสาร์อาทิตย์
โอ้ย
อันนี้นี่บ่เอามันเป็นพยา
มันแก่วะ
เอาแต่มันงาม
ต้นไผ่ใบกะเพราบ่หลายเนาะพวกเจ้าปลูกปีนี้
เด้ก็พอเขาจะเห็นตัว
เห็น
ก็พอได้ขัวนะ
ยังว่าแล้วจะได้
ซื้อน้ำมันสำเร็จ3ต้น10
พอได้ปลูกพอได้ขัวเท่านั้น
บ่
3 6 10ต้น นี่ยาว
โอ้ซื้อนำเราอ่ะ
ซื้อมาปลูก
<laughs> โอเค
เก็บเอาหมูยอดมันออกดอกจุ่มนี่แหละ
อืม
ออกดอกอ่อนนี่นะเห็น
เอาจนยอดอ่อน
เด้เขาต้องปิดให้มันได้ใบเด้ซ้ำนี่นี่นะ มันก็ไปล่าง ล่างเป็น10เทื่อเพราะนั่นจนว่าใส่น้ำ
โอ้
ล่างเป็น10น้ำพอเลย
มาลองเด้อสมบักเสียมเพิ่น
เฮ็ดสะอาดสะอ้าง
เพิ่นล้างแต่10น้ำพุ่นเด้
จนน้ำใสพุ่นแหละบ่ให้มี
หามา
เก็ดดอกกี่ดิน
ลองซะก่อนถูกใจ
ถือใจ
ถูกใจมาซื้อใหม่
ออเดอร์เลย
<laughs>
<laughs> ออเดอร์เลย
เออ
นี่เขาเก็บใส่ไว้กะว่าบ่ได้หลายๆแล้วจึงค่อยคั่น
โอ้ แม่นๆโอ้ยงามงามกำลังงามเนาะ
อันนี้อีกนู่นอีกนานนึง เออฮะ นั่นเก็บคู่มือเลยนี่นะเพราะมันออกดอกคู่มือเด้
โอ้ออกไวเนาะ
เออมันฮ้อน มันฮ้อนมันก็เลยอัน ของเงินสะเพศดิเราได้เก็บแล้ววะ
เราเก็บแล้วเด้เราคั่นไว้ละ
<laughs>
โอเคขอบใจเฮาสิ
โอเค thank you.
โอเค โอเคทุกคน ก็สิประมาณนี้เด้อสวนเพิ่นงามงาม งามหลายไผคือว่าล่ะไผสนใจก็ ติดต่อมาเด้อทักทางมาโทรมาหาเพิ่น โทรศัพท์อยู่ทางลุ่มหั่นล่ะ โอเค เฮาสิได้กลับเท่านี้เด้อกลับบ้านซะก่อนบัดนี้แม่บ้านสิเลิกงานละ โอเค เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย